ตัวนี้นะครับเป็นชุดบล็อกเกรดพรีเมียม มาตรฐานสูง ได้รับมาตรฐานการผลิตจากประเทศเยอรมนี หมดปัญหาสินค้าไม่ได้มาตรฐาน เราใส่ใจทุกการผลิตอย่างแน่นอน หนาพิเศษ เพิ่มระดับความแข็งแรง รับแรงกระแทกได้ดี งานดีงานจึ้ง จึ้งจริงไม่จกตา จัดไปจุจุแน่นๆ ยี่สิบเก้า ตัวชุด พร้อมกระเป๋าเก็บอุปกรณ์อย่างดี สะดวก พกพาง่าย งานไหนๆก็เอาอยู่ ไม่ว่าจะขันน็อต ใช้งานกับบล็อกลม งานไหนๆก็ทำได้สบายๆ ขนาดลูกบล็อก ด้ามบล็อกยาว ด้ามเลื่อน ด้ามขันก็แก๊ก ชุดบล็อกทรงพลัง ต้องยูโร KING TOOLS แน่นอน เมื่อสั่งซื้อของยูโร KING TOOLS ต้องมีใบการันตีสินค้าของแท้มาด้วยในชุดเสมอ สอบถามสินค้าสนใจ inbox